ก็ปีแล้วของแอปหาย 50% นะ65ระหว่าง
ครับ
66แล้วมาปีที่แล้ว66ระหว่าง67 ปีนี้67ระหว่าง68คาบกันละเรามีดอกปลายปีมันก็จะเข้าไปเก็บปี68 ปีแล้วมีดอก66ไปเก็บ67 ปี65กับ66 65 66เยอะ
ครับ อืม ครับ โอ้โห
พอมาปี66กับ67หายไป 50% แล้วลูกก็มองเหมือนจะได้5โลแต่ก็น้ำหนักไม่ได้
ครับ
ด้วยสภาพอากาศร้อนจัด ปีนี้แอปก็เลยทำแล้วเดี๋ยวลากเข้าต้นเอาไปขึ้นต้นนี่ต่อมาอีกระบบหนึ่งเลยคือเปิดเฉพาะต้นก็เฉพาะต้น
นั่น นะ โอ้ อืม
แล้วเปิดข้างล่างก็ถ้าเราเปิดให้น้ำข้างล่างก็ส่วนข้างล่างอันนี้จะให้น้ำเฉพาะข้างบนลดอุณหภูมิในสวนวางท่อไว้หมดแล้วแต่เหลือแต่ต่อขึ้นใส่หัวก็ใช้ได้ของแอปไลน์แอปเนี่ยมันจะวางไปต่อท่อจ้ำมาใหม่เลยคือเราเปิดเฉพาะข้างบนเราไม่ต้องไปไล่ปิดมุดว่าเราจะเปิดข้างล่างบางช่วงเราไม่เอาน้ำเยอะเราก็ไม่ต้องเปิดอันนี้ถ้าเราเอาน้ำถ้าเราต้องการลดอุณหภูมิในสวนเราเปิดเฉพาะอันนี้เดียวโคนเราไม่ต้องก็ได้เนี่ยอันนี้ลดอันนี้ใช้หัว35ลิตรต่อชั่วโมง35ลิตรของเดนลอบไม่เล็กลองแล้วละอองได้ดีละอองได้ดี
ต่อขึ้นเลย โอเคครับเจ๊ได้
แต่ก่อนแอปลองแปลงร่างมันเป็นละอองฟุ้งได้ดีแล้วแอปก็เลยว่าจะเอาอันเนี้ย แอปเดินท่อเมน4มาแล้วก็มาลง2พอมาลง2อันเนี้ยลง6โดยการทด ลงนิ้วหนึ่งแล้วก็มาลง6หุนท้ายก็ลง4หุนแล้วก็มาขึ้น4หุนลองแล้วน้ำแรงอันนี้แอปลองสำหรับว่าแอปใช้เครื่อง2แรงอย่างเดียวนะ2แรงเป็นละอองได้ดีแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้เครื่อง2แรงกับแรงครึ่งบวกกันเพราะที่สวนแอปใช้ เครื่อง2แรงกับเครื่องแรงครึ่ง2ตัวบวกกันหัวน้ำก็เปลี่ยนแล้วนะ
อันนี้ติดตั้งสูงกว่าเดิมนะพูดถึงนะ
แต่ก่อนติดอยู่ประมาณ40เซนแล้วตอนนี้แอปเปลี่ยนมาเป็น70เซน
ครับ
เหลือจาก3หัวลดเหลือ2หัว
อืม
ลดเหลือ2หัวแต่ก่อนถ้าแอปใช้3หัวแอปจะมีทั้งหมด6ประตูจะเปิดครั้งหนึ่งได้3ประตู
ครับ
3ประตูก็ประมาณ170หัว170หัวแอปเท่ากับว่าแอปเปิดน้ำ2รอบ รอบละ3ประตู แต่แอปก็ลดจาก3หัวเหลือ2หัวซ้ายขวาแล้วก็ยกให้สูงขึ้นน้ำตีออกนอกทรงพุ่ม เครื่อง2แรงกับเครื่องแรงครึ่งเป็น3แรงครึ่งบวกกัน เปิดทีเดียวได้6ประตูไปเลย <laughs>
<laughs>
อันเนี้ยอนาคตแอปใช้ไอ้นี่ได้เปิดเป็น timer ได้
ครับ
เวลาไม่อยู่
อ่า
ไม่ต้องมาเดินปิดเปิดแล้ว โซนบนทั้งหมดนี่เปิดทีเดียว6ประตูเลย
ครับ
ขึ้นเนินด้วยนะ
อ่า
ใช้เครื่อง3แรงครึ่ง
ครับ
<laughs> อย่าบอก
เจ๊สังเกตไหมว่า มันทำให้ใบมีสุขภาพดีกว่าปีที่แล้วรู้สึกปะ
ถ้าเราใช่การกินน้ำสมมุติว่าแอปเคยเปิดครั้งละ 1 ชั่วโมงแอปลดเหลือมา2หัวแอปเปิดไปเลย2 ชั่วโมงจบ ทั้งที่แต่ก่อนเปิดที3 ชั่วโมงถ้าเปิดทั้งสวนนะอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงตอนนี้เหลือ2 ชั่วโมง จบ
แล้วเวลาให้น้ำเจ๊ให้ช่วงกี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าแอปจะให้น้ำแอปจะให้อยู่ประมาณ8 โมงไม่เกิน10 โมง
ครับ
สมมุติว่าแอปเปิด10 โมง9 โมง10 โมงแอปจบแล้ว
ครับ
ถ้าแอปเปิด9 โมง 11 โมงต้องจบ
ครับ
เพราะว่าถ้าอากาศ peak ๆแล้วคุณไปเปิดตอนที่มัน peak อะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าอากาศมัน peak เราเปิดตัวนี้ ช่วงสักเที่ยงถึงบ่าย 2เราเปิดตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
หัว35 ลิตรต่อชั่วโมงเครื่อง2แรงเปิดสัก2 ชั่วโมงจบ เราเปิดอันนี้จบแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับข้างล่าง แต่อันเนี้ยแรงครึ่งก็ใช้ได้นะเปิดแอปเคยเปิดตัวเดียวอยู่แรงแต่ถ้าเกิดมัน
อืม
peak มากๆต้องการแรงแล้วใช้ไอ้นี่น้อยๆอ่ะ
ครับ
แอปใช้แรงขึ้นเนี่ยความสูงของแอปมันอยู่ประมาณ มันก็ขึ้นเนินอยู่นะแต่ว่า ด้วยถามว่าทำไมแอปถึงใช้ทำไมแอปใช้มอเตอร์ตัวเล็กเพราะว่า เรื่องของเรื่องคือทางเนี้ยไฟมันไม่ค่อยดีเนาะไฟฟ้าน่ะ
อืมครับเจ๊
มันจะเกิดไฟตกแล้วบางทีถ้าใช้มากๆอ่ะถ้า2แรงกับแรงครึ่งเปิดด้วยกันไม่ได้ก็ใช้แรงครึ่งตัวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตัวเดียวอ่ะไฟเรายังพอไงแถวนี้ไฟยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปีแล้วมี sunburn แล้วก็มีราใบติดปีนี้ไม่มี
เออ เออ ปีแล้ว sunburn ค่อนข้างเยอะอยู่นะเจ๊
ใช่ใช่ปีแล้วมี
รู้สึกกันไหม
sunburn ปีนี้ยังไม่มี ถ้าเรื่อง sunburn น่ะ ของแอปมองว่าเหมือนปีที่แล้วอ่ะจะสังเกตอย่างนี้ถ้ามันมีน้ำค้างจัดๆสัก2 วันแอปจะพ่น white oil ร่วมอย่าไปรอให้มันเป็นแล้วถึงมาพ่น ถ้าแอปมองว่ามันมีน้ำค้างมีหมอก หนาๆแต่ปีนี้มันยังไม่หนาไม่มีปีที่แล้วแอปพ่นช้ายังมี sunburn ถ้าปีนี้แอปมองว่าถ้ามีหมอกหนาๆสักวันหนึ่งตื่นเช้ามามีสักวันนึงแอปต้องรีบพ่นแล้ว
ครับ
หรือไม่บางทีก็เอา air blast วิ่งน้ำแต่ปีนี้แอปมีตัวนี้แอปเราจะไม่ต้องละตัวนี้จะช่วยได้ถ้ามีเราเปิดน้ำนี่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดน้ำพื้นน้ำที่พื้นก็ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
เนี่ยต้องแยกออก
ครับ
เพราะว่าจะให้แอปมาทำระบบเดียวกันเนี่ยมันแยกมาได้แต่ว่าเวลาเราไม่ต้องการน้ำอ่ะเราต้องมาเดินปิดทีละหัวละหัวละหัวอีกถูกไหม
ครับ ใช่ แต่เจ๊ก็ติดบอวาอยู่นั่นน่ะ
ติดวาล์วติดไว้กันไงเวลาเราซ่อม
เออเวลาซ่อม
แต่อันเนี้ยมันยังไม่ได้ติดถาวรนะมันถอดได้มันถอดได้มันถอดได้เดี๋ยวแอปจะเอาลากเข้าไปในต้นอีกลากจากนี้ฝังเข้าไปแล้วก็ไปขึ้นนู่นตรงเนี้ยเวลาแฟนเขาตัดหญ้ารถตัดหญ้ามันเกะกะเดี๋ยวเราลากเข้าไปขึ้นต้น
อ๋อครับ อืม แล้วเดี๋ยวจะลากกันไปทรงไหนเนี่ยเวลาลากอะมันต้องดึงไง
นี่ เราไอ้นี่เลยฝังไปแล้วก็ลากไปข้างบนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวแอปว่าแอปจะใช้ท่อไมโคร
อ๋อครับ อ๋อเฮ้ยแต่แล้วทำไมตอนนี้มันตั้งขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะ
ก็แอปวางท่อมานี่แอป
อ๋อครับ
ไม่จะไม่ไปขุดกับ
อ๋อ
นี่กลัวไปโดนรากทุเรียนไง
ครับ
แอปจะวางเพราะว่าฝั่งนู้นแอปวางเมนขึ้นหาต้นแต่ฝั่งเนี้ยมันว่างแต่ว่ามันมีประตูมาอย่างนี้เราต้องค่อยๆขุดตื้นหน่อยแล้วก็วางตรงมา
เออเออ ครับ อืมครับ อืม
เพราะว่าน้ำเนี่ยจะให้มันไหลลงดีก็คือว่า เมนน่ะมันขวางสมมติว่าน้ำขึ้นที่สูงแล้วลงแล้วปล่อยลงมาเนี่ยมันจะแรง
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
แล้วใช้การทดท่อเอา
ครับ
จากเมนสี่ขึ้นไปข้างบน แล้วก็มาสามมาสามแล้วลงสองสองขวางหมด แล้วก็มาลงหนึ่งลงหนึ่งมาประมาณสัก7ต้น8ต้น แล้วก็มาหกหุน
ครับ
พอมาหกหุนแล้วก็มาสี่หุนอย่างละ3ต้น จบน้ำแรง
อืม
ทดลองแล้ว
ลองเลยใช่ป่ะ
ลองแล้วน้ำแรง
อืมครับ โหแดงวันนี้เดี๋ยวต้องดึงฝังเข้าอีก
ดึงเพื่อที่จะไม่ให้เกะกะกับ
ครับ
รถตัดหญ้า
เออ ใช่ใช่
อันเนี้ยมันเกะกะเวลาแฟนตัดหญ้าเราก็ฝังเข้าไปเลย
ครับ ครับ
ขุดฝังขุดฝังแล้วก็ลากขึ้นไปมนุษย์มนุษย์ลอยได้ตอนนี้มันก็จะไปอยู่นู้นเวลามีหมอกเราก็ปล่อยน้ำ
ล้างใบ
ล้างใบ ล้างน้ำค้างเนาะ
ครับ
เวลาถามว่าจะเป็น sunburn ดูยังไง เวลามีน้ำค้างแล้วใบไม่ทันแห้งแล้วมีแดดมาเลยอะแดดแรงอะ
แดดเลียครับ
sunburn ลงแน่
อ๋อครับเพราะฉะนั้นป้องกันโดยการล้างใบเลย
ล้างใบก่อนเช้ามา6
ครับ
โมงเราล้างได้แล้ว ล้างสักชั่วโมงหนึ่ง
ปีนี้ดอกมาแค่บางต้นแต่ว่าใบสวยทุกต้นแล้ว ถ้าดอกมาทุกต้นนี่ เราต้องรีบมา ติดตามกันเลยพูดถึงนะ
เดี๋ยวต้องโทรตามกันแหละแต่มันเริ่มมันเดินแล้วอ่ะดอกอ่ะมันเริ่มมีตุ่มตา
แล้วเดี๋ยวเจ๊ว่าจะเดินไอ้น้ำเข้าตรงพุ่มสักเมื่อไหร่เนี่ย
ใช่
พักใหญ่เหรอ
ไม่พักใหญ่อะ ถ้าเกิด
ผมว่าตัวนี้